เรือของเริ่มปฏิวัติที่ไหนวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเมาฮาไปก่อนนะ
เออส่องนู่นส่องนี่ส่องนั่น เฮ้ยเรือคณะปฏิวัติเรือคณะปฏิวัติ
นินออกไป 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 นินออกไป
คุณนินครับ ตอนนี้ประชาชนมาประท้วงกันเต็มคฤหาสน์เลยครับ และยังได้รับแจ้งมาอีกว่า ตอนนี้เรือหลวงถูกขโมยไป และกำลังปะทะกับกองกำลังทหารองครักษ์ของเรา ห่างจากเมืองแค่ไม่กี่กิโลเองครับ
ฉันกับลูกฉันจะไปซ่อนตัวในห้องนอน พวกแกกับองครักษ์ที่เหลือก็ปกป้องคฤหาสน์นี้ซะสิ
ได้ครับ คุณฮันส์ครับ พร้อมนะครับ
อืม ฉันพร้อมเสมอ
ยิงได้
ชอน มันถึงเวลาแล้วล่ะ ทำตามแผนเลยชอน เอานี่ไปด้วยสิ ถ้าภารกิจสำเร็จเมื่อไหร่ ก็เอามาคืนฉันด้วยล่ะ
ได้ครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ตอนนี้ทหารองครักษ์กำลังไปจัดการผู้คนด้านนอก ไม่ต้องกลัวไปนะลูก
คุณนิน คุณสลิดปลอดภัยดีไหมครับ
ฮะเสียงใครวะ เฮ้ย แกไม่ใช่องครักษ์ฉันนี่ และแกเข้ามาได้ไงเนี่ย
ผมจะมาพาตัวลูกสาวคุณไปหลบในที่ที่ปลอดภัยครับ
แกกับฉันก็ไม่รู้จักกัน ใครจะไปเชื่อวะไอเด็กเมื่อวันซืน คอยดูเถอะ ฉันจะสั่งประหารแกแน่ๆ โทษฐานมายุ่งกับลูกสาวฉัน
งั้นถ้าเป็นสองอย่างนี้คุณจะเชื่อผมไหมล่ะครับ
นั่นมันดาบประจำตัวขององค์ชายราเวน และธงราชวงศ์ของเมืองเมสตานี่ อย่าบอกนะว่า
ใช่ครับ คนที่สั่งผมให้มาที่นี่คือว่าที่กษัตริย์องค์ต่อไปแห่งอาณาจักรเมสตา ราเวนอาลาด
ถ้านี่เป็นประสงค์ของพระองค์ท่านเอง ฉันก็คงขัดไม่ได้สินะ งั้นสลิดลูก ก่อนลูกจะไป พ่อก็มีของอะไรมาให้ นี่คือดาบประจำตัวของพ่อ เก็บเอาไว้ป้องกันตัวนะ
โอ้ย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 เรือคณะปฏิวัติมาถึงหน้าคฤหาสน์แล้ว
ฮะ อะไรนะ
ผมกับคุณฮันส์มีทางเลือกให้สองทางครับคุณทหารองครักษ์ทั้งหลาย ทางแรก พวกคุณยอมจำนนและส่งตัวคุณนินเฟลิสมาให้พวกผม พวกคุณจะรอดและจะได้ใช้ชีวิตต่อครับ หรือทางเลือกที่สอง พวกคุณจะยืนหยัดสู้ต่อ และตายไปพร้อมกับคฤหาสน์แห่งนี้
โอ้ยอีกคนบนเรือนั่นมันไอหันส์นี่หน้อยเนี่ยไอหันส์ไอคนทรยศ พวกฉันไม่ยอมให้พวกแกมาย่ำยีพวกฉันหรอกโว้ยไอ้ยามพวกแกพูดไม่ดูจำนวนเลยนะ พวกแกมีแค่สองคน พวกฉันมีมัน10ยังไงพวกฉันก็ชนะอยู่แล้วโว้ยว่า
งั้น ถ้าผมเป่าแตรเมื่อไหร่ ก็เอาเลยนะครับ คุณฮันส์
ได้เลยเวอร์ซุส
สาม
เรารีบไปกันเถอะครับคุณสลิด
สอง
พ่อคะ หนูรักพ่อนะคะ
หนึ่ง
พ่อก็รักลูกจ้ะ
ไม่มีเวลาแล้วฮึบ
ยิงได้ ผมเวอร์ซูสเบอร์นิเทีย หัวหน้ากองกำลังปฏิวัติ ขอจับคุณนินเฟลิส ในข้อหาฆ่าคนบริสุทธิ์โดยใช่เหตุ และใช้อำนาจอธิปไตยของกษัตริย์ในทางที่ผิด และแล้วเวลานี้ก็มาถึง เวลาที่พวกเราชาวเมืองลาฟินานจะได้แสดงให้นินเฟลิสเห็นถึงอิสรภาพที่พวกเราใฝ่ฝันมาอย่างยาวนาน ในอีกไม่ช้า พวกท่านก็จะได้เห็น การกำจัดบุคคลที่พวกเราเกลียดกันมากที่สุด นินเฟลิส ซึ่งก่อนที่เราจะประหารเขานั้น ผมจะขอชี้แจงแนวทางการปกครองของคณะปฏิวัติในหลังจากนี้ก่อนครับ โดยหลักการการปกครองของพวกเรานั้น ยึดตามหลัก3ประการดังนี้ครับ คือ 1. ประชาชนต้องมีอธิปไตยเป็นของตน 2. ประชาชนต้องมีอาชีพทำอย่างสุจริตและไม่ผิดมนุษยธรรม และ 3. ประชาชนต้องมีสิทธิและเสรีภาพเป็นของตน ทั้งนี้ก็เพื่ออิสรภาพของทุกคนครับ ในเมื่อเราชี้แจงแถลงไขทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว งั้นในลำดับต่อไป เราจะเข้าสู่กระบวนการ การประหารชีวิตนินเฟลิสณบัดนี้ครับ เอาล่ะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตอนนี้นินเฟลิสอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว และกำลังจะถูกประหารในอีกไม่นาน เอาล่ะครับ คุณนินเฟลิส มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนถูกประหารไหมครับ
ฉันไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องมาพูดสั่งเสียให้กับพวกชนชั้นต่ำพวกนี้ให้ฟังหรอก
โอ้ พูดแบบนี้ แสดงว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วสินะครับ ที่จะถูกพิพากษาโดยพระเจ้าน่ะ งั้นก็ยังไงวะถ้าหน้าไม้น่าจะชักแบบนี้เนาะเอาชืบ
น้อยแน่ไอ้ท่าต่ำต้อยทั้งหลายเอ้ยคอยดูเถอะบังอาจมาเหยียดหยามเกียรติของฉันไม่ได้ตายดีสักคนแน่
แม่ไหนบอกไม่มีอะไรสั่งเสียไงครับ สงสัยถ่อมตัวก่อนตายสินะ ผมจะส่งให้คุณไปคุยกับพระเจ้าไวๆนะครับ ทหารฝากเอาตัวนินลงไปด้วย งั้นผมขอประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า นินเฟลิส สิ้นพระชนม์แล้ว
อืม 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 กว่าจะถึงเรือ รีบถอดหน้ากากก่อนดีกว่า เอ้ยโล่งขึ้นเยอะเลยเรา รีบไปดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า เฮ้ย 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 เฮ้ย
ระหว่างที่รอคุณลาเว่นมาคุณสลิดพักก่อนก็ได้ครับ
อืมได้ค่ะ แล้วคุณลาเว่นจะมาตอนไหนเหรอคะ
ผมว่าเดี๋ยวเขาก็ถึงแล้วแหละครับ
ชอน ฉันมาแล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยฉัน ก็ต่อจากนี้จะพาสลิดกลับเมสตาแล้วล่ะ
โอเคครับ งั้นผมก็ขอให้พวกคุณเดินทางปลอดภัยนะครับ อ้อแล้วก็นี่ของที่คุณให้ผมมาครับ เดี๋ยวผมเอาคืนให้นะครับ
อืม ขอบคุณมากนะชอน งั้น เดี๋ยวฉันไปละอ้อแล้วเรื่องไวน์ ฉันไม่ลืม เดี๋ยวฉันจะเอามาส่งนะ
โอเคครับ งั้นไว้เจอกันนะครับ
สลิดเราก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แล้วเธอเป็นไงบ้างล่ะช่วงนี้
อืมก็รู้สึกช็อกนิดหน่อยค่ะ แต่ก็พอทำใจได้แล้วค่ะ
ก็ เดี๋ยวฉันจะพาไปเมซ่าแล้วเข้าเฝ้า ท่านพ่อของฉัน ราชาโอมาน แล้วก็หลังจากนี้เธอคงกลับไปที่ดาฟินานไม่ได้แล้วสินะ ก็ เธอคงจะต้องอยู่เมซ่าละ ตอนนี้ที่ดาฟินานค่อนข้างน่าเป็นห่วง
อืแล้วท่านพ่อล่ะ
เออ คือ ท่านพ่อของเธอโดนคณะปฏิวัติยิงตายแล้วนะ
แล้วต่อจากนี้ฉันต้องอยู่ที่ไหนล่ะ ในเมื่อท่านพ่อไม่อยู่แล้ว
ก็ต่อจากนี้เธอคงต้องอยู่ที่เมสตา แล้วฉันจะพาเธอไปเข้าเฝ้าโอแมนนะ นี่ถึงแล้วที่เมสตา เดี๋ยว ฉันจะจอดเรือละ ต่อจากนี้ เธอก็เดินตามฉันมาด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปเข้าเฝ้าท่านโอแมน มาแล้วเหรอลูก นั่นพาใครมาด้วยนะ เอ๊ะ นั่นลูกสาวนินไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ท่านพ่อ ที่ลาฟินานเกิดปฏิวัติ ผมก็เลยพาสลิดหนีมาอยู่เมสตา ส่วนนินนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วครับท่านพ่อ เออ เป็นอย่างนี้เองเหรอ อืม งั้นราเวน เธอ ช่วยจัดหาที่อยู่ให้สลิดด้วยนะ ส่วนเธอจะเอายังไงกับสลิดนั้นก็ แล้วแต่ตัวเธอเองเลย ขอรับท่านพ่อ งั้นกับผมไปแล้วนะครับ สลิดนี่คือบ้านใหม่ของเธอนะ เราเข้าไปกันเถอะ เฮ้อ นี่สินะบ้านใหม่ของเธอ แล้วต่อจากนี้เธอคิดว่าจะทำไงต่อล่ะ
ก็คงจะปรับตัวให้ชินกับเมืองนี้ แล้วก็ว่างๆอาจจะลงไปสำรวจค่ะ
เธอสนใจจะมาเป็นเลขาของฉันไหมล่ะ
อืม ได้สิ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็มาหาฉันได้เสมอเลยนะ
งั้นถ้าฉันมีงานให้ช่วยอะไร ฉันจะมาที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะ
โอเคค่ะ เออแล้วเรื่องวายที่คุยกับคุณชอนนี่คืออะไรเหรอ ฉันขอรู้ได้ไหม
รู้ได้สิ ก็ฉันให้ชอนเป็นคนช่วยเธอออกมาแลกกับไวน์เมืองฉันนะ
ต้องขอโทษด้วยนะ ต้นเหตุเรื่องนี้นี่มาจากฉันนี่เอง
ไม่เป็นไรหรอก ที่นี่ฉันก็เป็นคนหมักไวน์อยู่แล้วล่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณพวกนายมากเลยนะที่ช่วยฉันออกมานะ
งั้นฉันหวังว่าเธอจะปรับตัวกับที่นี่ได้นะ มีอะไรก็มาหาฉันได้ล่ะ งั้นฉันไปแล้วนะสลิดไว้เจอกันนะ
ท่านลาเวนครับ มีจดหมายมาส่งครับท่านลาเวนครับ
มีจดหมายมาส่งเหรอ ขอบคุณมากนะ
งั้นผมไปนะครับท่านลาเวน
นี่จดหมายจากลาฟินานี่ ลองเปิดอ่านสิ
เรียนกษัตริย์โอแมนที่เคารพรัก ผมขอเชิญท่านมาร่วมรับประทานอาหารเย็น และพูดคุยสนทนาเรื่องการพัฒนาเมืองลาฟินาน ในช่วงหลังการปฏิวัตินี้ครับ จึงเรียนมาเพื่อให้ท่านทราบ จากจักรพรรดิลาฟินานที่หนึ่ง
จักรพรรดิลาพินานที่หนึ่งเหรอ น่าสนใจดีนี่ งั้นฉันคงต้องไปแทนสินะ